สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวดึกกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้ผมมาแบบด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะมารีวิวนะครับคือสิ่งนี้นะฮะเป็นไอติมนั่นเองนะ คือช้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะละลายนะ เป็นตัวไอติม KitKat นะครับผมคือผมไปเซเว่นมาประมาณ3สาขานะครับแล้วก็ไปเจอเนี่ยเหลืออยู่แค่อันเดียวนะครับถือว่าโชคดีนะครับไม่งั้นก็แบบหมดเกลี้ยงเลยคือวันนี้แบบด่วนจริงๆนะครับแสงก็ยังไม่ได้เซ็ตผมก็ยังเปียกกันเลยมา เปิดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวไอติม KitKat นะ เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้เราซื้อมาลองชิมแล้วก็รีวิวเองนะครับ กลิ่นนี่หอมเนี่ย ละลายแล้วเนี่ย คือตรงเปลือกนอกนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นช็อกโกแลตแบบรสเดียวกับ KitKat เลยนะที่เราเคยกินกันเลยนะครับ ส่วนข้างในของไอติมนะครับก็เป็นไอติมรสวานิลานะ
ขออธิบายเพิ่มเติมซะหน่อยนะครับสำหรับตัวไอติมนะครับที่เป็นเนื้อสีขาวๆอ่ะมันจะเป็นไอติมรสเวเฟอร์นะครับซึ่งรสเวเฟอร์มันจะเป็นรสชาติที่แบบมีความหอมๆนะครับหอมนมแล้วก็หอมกลิ่นวานิลาเล็กๆอ่ะรสชาติประมาณนั้นน่ะ
ถือว่าอร่อยลงตัวเลยนะครับแต่ตอนนี้คือมันเริ่มละลายแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปชิมต่อแล้วกันนะครับ ผมว่านะครับรสชาติมันแบบอร่อยกลมกล่อมอ่ะ ส่วนตัวถือว่าชอบเลยนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้กินเลยนะตอนที่ผมเอามาทำคลิปแบบมันเริ่มละลายแล้วนะครับผมรู้สึกแบบด่วนมากๆเลย ในการลองชิมแล้วก็รีวิวนะสำหรับอันนี้นะครับราคา30 บาทนะครับถ้าเกิดใครอยากลองชิมก็ไปลองดูกันได้นะครับผมแต่ตอนนี้แบบหายากมากๆเลยนะ ผมไปเซเว่นมาก็เหลืออยู่แค่อันเดียวนะครับผมก็อาจจะเป็นการรีวิวที่แบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าผมกลัวไอติมละลายนะครับก็เลยแบบรีบพูดรีบรีวิวรีบอัดคลิปนะครับแต่สุดท้ายมันก็ละลายเหมือนเดิมนะ ไม่ทันนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายไปจ้า